ถอยเองนะครับ พวงมาลัยก็หมุนเองเหมือนผีหลอก
Preview. Preview.
สวัสดีครับ เก้าสาระครับ วันนี้ผมอยู่บน Everest Everest Titanium นะครับ เครื่อง สามพันสอง โฟร์ wheel วันนี้ผมจะพามาให้ดูระบบถอยจอดอัจฉริยะเขานะครับ อันดับแรกเราต้องกดปุ่มนะครับ มีปุ่มกดตรงนี้ เขาจะเลือกที่จอด ฟืบขับไปครับ เขาเห็นแล้ว เขาเห็นฝั่งซ้าย ขับไปแล้วเขาจะติ๊กเครื่องหมายถูกพอติ๊กเครื่องหมายถูกแปลว่าเขาเจอแล้ว เขาเจอแล้วเราเราวิ่งไปจนถึงพื้นที่ที่เขาอ่านแล้วเขาให้หยุดครับ พอหยุดปุ๊บ พอหยุดแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นที่เกียร์ถอย ถอยเองนะครับ พวงมาลัยก็หมุนเองเหมือนผีหลอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องประคองอยู่ที่เบรกอยู่นะครับ โอเค เดินหน้าถึงเส้นชัยครับ ครับ ขอบคุณครับ เก้าสาระ สวัสดีครับ
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube Big Apple Car ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ Big Apple Car หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู ห้า เลยค่ะ